ทางมา
วงวงจะไหนบ้านี่เนาะ
เอ่อ
เครื่องเสียงสี่คูณสี่นี่
ม่นเบิดวัด พอดีกับเก่ารูปพอดี <laughs> เพราะว่าหลวงพี่หลวงพี่วัดเพิ่นไปธุดงค์ทาง
ชุดสี่คูณสี่ครับชุดสี่คูณสี่ ขึ้นบ้านใหม่ครับขึ้นบ้านใหม่
ศรีบุญเรื่องทางพุ่นละ
ขึ้นบ้านใหม่
ส่วนหลวงพ่อเพ่งแล้วก็
จานเอนะครับเซียวจัน
เออย้ายมาประจำอยู่วัดศรีพิมล
หลอยนะครับพี่น้องนะครับอยู่บ้านต้น บ้านดงกลางอำเภอประยืนจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังนิมนต์พระมา
ตอนนี้ก็เรืออยู่เก้ารูปพอดี ตอนนี้พระสงฆ์ก็มาฮอดแล้วสี่รูป
อ่า อ่า
ทานมหาเอ็มหลวงพี่พงษ์หลวงพี่ที่มาฮอดแล้ว
ถ่วายเพลเนาะเฮาว่าถวายเพลนะครับ นะครับเนี่ยนะครับ
รอ
นี่เด้พระพระอาจารย์ใหญ่มาแล้วครับ
อาสมุเกียรติศักดิ์หลวงพี่ราชัน
ปูปูปูมาแล้ว
อนุพระต้นแล้วก็หลวงพ่อผู้เป็นประธาน
สี่คูณสี่ครับพี่น้องใส่เครื่องเสียงมาเลยครับสี่คูณสี่ เดี๋ยวพระสวดแล้วจังสีง่ายครับพี่นะครับ
คงจะอีกบ่โดน
อ่ะ
ในช่วงนี้ก็
อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ทีมงานโอ้ ซอยตับซอยตับ ปาดมันเป็นเต่าไหมพี่เต่าวะเนี่ยโอ้ยน่าสบายใจตัวนี้ห้ามไงวะอืม อียังเนี่ย ซอยตับ
ตับครับตับ
ปาดเถอะ
ตับปอดหมู
คุณตรวจสุดยอดสุดยอดอืม เอาเพิ่นสันเพี้ยนแน่นอนตอนนี้เนาะ แล้วพี่น้องไปเบื้องหน้างานก่อนครับตอนนี้ทีมงานผู้บ่าวไทยบ้านเฮากำลัง พากันนั่นซอยกับข้าวกับน้ำซอยกันอยู่เมื่อคืนก็เบิดขึ้น นะครับวันนั้นทั้งหมดก็ยังต้มอยู่ ปะได้ไปเบื้องก่อน ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่อยู่เต็นท์รถครับ รถมองจอดก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย อืม นะครับ เต็นท์รถ ตอนนี้นะครับ พี่น้องเพิ่นก็มาหลายแล้วครับรถก็โอ้จอดเต็มเลยเด้ นะครับแปดเจ็ดบนเลิศคาเซ็นเตอร์นะครับบ้านอาจารย์ดีพุ่นนะ พระสงฆ์เพิ่นมาแล้วนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปสู่พี่น้องเพิ่นก่อนเด้อคลิปนี่ ระวังรถเด้อหามเด้อ อ้อรถคันไหนเพิ่นซื้อไปคลิปเพิ่นขี่มาอะไรเห็นบ่พี่น้องนี่คันสีแดงๆนี่ อืม เปียรถ อ้าว เนี่ยรถคันไหนเพิ่นซื้อไปบางหัน เพิ่นขี่มาแล้วเห็นบ่สีแดงๆนี่พี่น้องเอ้ย อืม เอาหาหม่องจอดพอหาหม่องจอด เป็นยังไงพระเพิ่นมาครบแล้วเนาะ เรา โอ้เหลือหลวงพ่อ เหลือหลวงพ่อเหลือหลวงปู่เฒ่าท่านมาฮอด โอ้รถสองคันข่อย ไปที่ข่อยตากแดดเลยพี่น้องเอ้ย เครื่องเสียงก็ลงไปพุ่นครับ พูดเครื่องเสียงลงไปพุ่น ป้าลูกสาวข่อย สวัสดีค่ะ ลูกสาวข่อยย่างเรียกกันไล่สายเลยลูกสาวข่อยร้ายขนาดเลยสวัสดีครับ
สบายดีสิ
สบายดี พระเพิ่นขึ้นเทิงแล้ว อยู่ตารางมีแต่ไว้สรุ่นตัวนี่โอ้แผนกแม่ครัวแม่
แม่มันที่เรียนการโหลดดีหนาเรื่องสิ
แผนกแม่ครัวแม่อ๋อพากันกินหยังนั่งนี่ คือว่าแต่แซ่บแต่ยุ่งยางยุ่งยางนี่กินหยังเนาะจ้า ไว้บ่ได้กินตัวนี้ล้างจานตัวนี้ <laughs> มา <laughs> ไม่ยังก่อคุณหำ ว่าโอ้ยมีผู้สาวมาติมาเศร้าเนี่ย บ่ฮู้เว้ยคันมีผู้สาวมาก็สิฟ้าวมาอยู่นั่น พากันล้างถ้วยล้างจาน อันนี้เวลาประมาณสิบโมงกว่าๆน่าจะเตรียมฉันเพลแล้วนะครับ ให้กันไปเบิ่งทั้งเฮือนก่อนพี่น้องตอนนี้ ทีมงานทั้งล่างนี่ก็ ตุ้มโฮมตุ้มโฮม ลูกๆนะครับ ไม่ใช่อื่นครับไม่จะภาพครับขอบคุณครับไม่จะภาพครับไม่อื่นครับ ไม่ใช่อื่นครับไม่จะภาพครับขอบคุณครับ ไปขึ้นไปทั้งเงื่อนเออไม่จะภาพเลยขึ้นไปเลย เดี๋ยวผมสิขึ้นขึ้นไปเบิ่งทั้งเงื่อนก่อนพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งทั้งเงื่อนก่อนปาดผู้เฒ่ามาหลายเถอะ คำคุ้นคำคุ้นตัวนี้ผู้เฒ่าเนี่ย อืม โอ้เด็กน้อยก็หลายผู้เฒ่าก็หลายอืมเด็กน้อยก็หลายผู้เฒ่าก็หลาย
มันเป็นบุญตีเพียง
อืม
กูละผู้ไร นางลงได้หน่อยนางลงมันจะ
ถ่ายคลิปไปพี่น้องเมื่อก่อน
เออได้กินพี่น้องบ้างว่าเป็นบุญ
ขึ้นเรือนไหม
เอาอันบ้าศาสตร์มาเป็นอย่าง
เอายายเข้าไปดังน้ำกันรถยาย
ไปบ้านเขาเรียกไปก็ไปดอกมา
ครับเหลือพระอีกสามรูปนะครับ สี่รูปห้ารูปนะครับเหลืออีกห้ารูปนะครับ เปิดมนต์พระเก่า เก้ารูป
บ่นั่งน้ำอยู่เย็นดีเจียบ
โอ้ยผักกระเดากินยังกระเสียบมาแต่ลวก เออกระเสียบกินก็บักแตงโมมึงดูไปตัดแล้ววันนี้
ได้เบิ่ง
ผักกระเดากินก็บักแตงโม
ได้เราไม่ที่หมอลำ
เวทีอยู่ตารางนะแม่
แต่ผู้ที่นอนอยู่แรง
ปาด ในบ่บองนอนมื้อแรงนะแม่ คากบ่บาดนี่ เป็นเงื่อนไม้กับมีหมอนมี เสื้อมีสาดมีผ้าห่มมี โซเนียลนะครับ
เอากันก้านได้ใช้กินกันละเปลี่ยนซื้อเออปูหมด
ผู้ใดมาเป็นพ่อนาคให้เฮาแม่ผู้ใดเป็นพ่อนาคให้เฮา
เพื่อนนั่นไปแต่เช้า
พ่อพามพ่อพามพ่อนาควะนะ
แล้ว
เด้เพิ่นว่ายางอ้อมเฮือนบ่
แล้วขึ้นแล้ว
บ่เพิ่นว่ายางอ้อมเฮือนบ่เออ
ฮัลโหลทดสอบ
ข่อยบ่ทันเนาะซั่นนะซั่น
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
แม่นบ่แม่ยางอ้อมถือไม้กันเท่าแม่คือจังกันหาชาลีนี่ยางอ้อมนี่โอ้ยบ่ทันสอดนั่นเนาะ
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
นอนเฮาก็ตื่น
มาสวยหลายบ่ทัน
บ่แม่นสวยแม่นอนเช้า
เจ้าก็มาแล้วเจ้าของแต่ละ
นอนเช้านอนเช้า
นอนเจ้า
ครับโสกันเต็มที่อยู่เมื่อคืนนี่
ตอนนี้เวลาสิบนาฬิกา
แจ้งจังได๋พากันนอน
สี่สิบนาทีเจริญพรเรียนเชิญเด้อ
ครับผม
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่
เอา ใส่ซองให้พระก่อนเท่านั้น
มาบุญ
อืม
บ้าน
บุญหลายสายยาวคำคูณคำคูณเด้อขึ้นบ้านใหม่
บ้าน ยังก็พอบ้าน
ของเสี่ยวจันลอยนี่ล่ะพี่น้องนะครับทีมงานอืมเมื่อแรงจังสิเด็ด
บ้านหน้า บ้านสวน
เนี่ยครับเวที
เห็นเสียเสียเอลงลงเฟซว่าเองก็บ้าน
นี่นะครับ เมื่อแรงโอเคครับเครื่องเสียงเฮา
รู้รู้ตัวว่าหน้าหน้าต้องไทยไอ้บ้านใหม่ปลายหน้า
สี่คูณสี่พี่น้อง คุณผมปรับจะไหนมาคือว่องนะวะ
ผมจำไม่ค่อยดีเห็นเสียเอลงเฟซอยู่
จับจะได้มา ปรับจะได้คือว่องเลยนะ
บ้านใหม่ปลายหน้า
ใส่
เอ
เสียงไม่ตัวไหน
อย่างไปเบิ้งระเบียงนะแม่แม่สาวพ่อ
คนปรับมีคอยไหม
เออเห็นน้ำใสๆเนาะ
มือใหม่มือใหม่
จะเห็นตัวปูร้อยตะลองแรง
มือใหม่มือใหม่ จริงๆเราไม่ต้องปรับเยอะก็ได้นะแค่เอาเกณฑ์ขึ้นแค่นั้นแหละ
อ่าอันนี้ทดสอบเสียง
เออ
เออ
เมฆน้อยพี่น้องเอาจวดจัดฟาดบึ้มจัดไปเฮ้ามาเนี่ยเมื่อแรงสิได้ทำการแสดงตอนนี้ปะปูมาหอดแล้วนะครับพี่น้องปูเถามาหอดแล้วกำลังสิขึ้นไปเทิงบ้านนะครับบ้านในการเปิ้นกสิ
กาแฟบุญ
ก็แม่ออกพอออกกสิมาบัดนี้นะครับเปิ้นกสิสันเพี้ยนเนาะครับเนาะเอาจะได้กะว่านะอ้าวยิ่งๆปังๆเด้อชันนี้นะครับใช่ละเจ้าของบ้านโอ้ยากไรเจ้าของบ้านข่อยเออเออเออคันแดงนะบ่คันแดงเขาเจ้าซื้อไปนั่นบ่แม่นติเห็นไว้แบบอยู่หั่นโอ้บ่อันผู้ผู้คันแดงผู้ซื้อไปแม่นบ่คันคันของเฮาแม่นบ่นั่น
ขั้นแดงว่า
นิสสันน่ะโอ้
มันจองแล้ว
เออเออเออเอาโอเคโอเคอืมอืมเอาปัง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 บัดนี่ขึ้นบ้านใหม่แล้วเฮงเฮงปังปังอืมโอเคครับจวดจวดจวด